เอาไง ถ้ายังค้างคาใจอยู่ ตบปะ จะได้จบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิร์ธนะคะรับบทเป็นหงค่ะ
สตางค์ค่ะรับบทเป็นออนค่ะ
ค่ะ ยูแอล นะคะ รับบทเป็นหยาค่ะ
ค่ะลิลลี่รับบทเป็นบุษบาค่ะ ก็ตัวบุษบานะคะ จะเป็นคนที่ขี้บูลลี่ชอบใช้กำลังมากกว่าความคิด แล้วก็ชอบกดเพื่อนให้อยู่แบบใต้อำนาจของตัวเองค่ะ
ค่ะ ก็หยาที่เห็นชัดๆเลยเป็นเด็กบ้านรวย เป็นเด็กบ้านรวยเอาแต่ใจ แต่ก็จะมีมุมรักเพื่อนอยู่ใช่ค่ะ
ออนนะคะก็จะเป็นคนที่โดนแกล้งเยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย แล้วก็เป็นคนที่sensitive มากๆ จะดูแบบว่าอาจจะดูสดใสภายนอก แต่ว่าจะเป็นคนที่ตัวโดนค่ะ เป็นตัวโดนของกลุ่มค่ะ
ส่วนหงเนี่ยก็จะเหมือนเป็นแบบคนเงียบๆในกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบไม่ค่อยออกความคิดเห็นอะไร จะเป็นฝ่ายแบบสังเกตการรับฟังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแบบทุกๆตัวก็จะมีมุมของตัวเอง คือในเรื่องที่เราได้ถ่ายทอดไปอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าก่อนเล่นกับพี่คุ้ยเนาะก่อนหน้าเรื่อง Attack วิญญาณที่13 ของเราคือธี่หยด ซึ่งเขาก็เป็นธี่หยดฟอร์มใหญ่มากและประสบความสำเร็จมากๆใช่ไหมคะพวกหนูก็ หนูรู้สึกว่าทุกคนแหละมีอาการเกรงกันนิดนึงแล้วก็ตื่นเต้นที่ตัวเองได้แบบมีโอกาสชิ้นใหญ่ขนาดนี้ใช่แต่ว่าหลังจากร่วมงานแล้วก็
ก็สนุกดีค่ะ
ทำไมโยนอย่างนั้นน่ะ
ไม่
ใจดีค่ะ คือแบบหมายถึงว่า
งงเลยอยู่ๆโยนมาอะ
ส่วนใหญ่ที่เราประทับใจกันคือแบบพี่คุ้ยใจดีแล้วก็จริงๆก็คือตามใจนักแสดงทุกคนมากๆ คือแบบว่าไม่ว่าจะบทไหนซีนไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่าพี่คุ้ยจะถามก่อนว่าเราคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยเราเหมือนกับเรามาแชร์กันตรงกลาง คือมันเป็นการทำงานที่แบบเพิร์ธว่าทุกคน happy มากๆค่ะ
ใช่ คือไม่เหมือนกับภาพจำธี่หยดที่อาจจะดูแบบจริงจัง ดูประสบความสำเร็จมากๆ แต่มันกลายเป็นว่ากองนี้ฟรีมากๆ และพี่คุ้ยก็ให้อิสระทางความคิดกับนักแสดงทุกคนมากๆ ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่การ brief มาว่าตัวละครนี้เป็นแบบนี้ ทุกคนต้องเล่นตามแบบนี้ แต่มันคือการบอกว่าตัวละครนี้เป็นแบบนี้ และหนูคิดว่าเขาจะเล่นแบบไหน ไม่ค่ะ ทุกคนจุบสบายมาก
หนูว่าสุดๆนะ จริงเหรอสบายจริงเหรอ
สุด
สบายมาก
คืออาจจะติดคือถ้าเป็นเพิร์ธอะเพิร์ธติดปัญหาแค่เรื่องเล่นวอลเลย์นิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอคะ
นิดหน่อยจริงไหม
ไม่ค่อยนิดก็เยอะอยู่
ทุกคนนิดหน่อยเหรอคะ
คือส่วนใหญ่คือทุกคนเราต้องเล่นวอลเลย์กันอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบบางทีมันก็แปลกใหม่ คือแบบในเรื่องเราต้องเล่นให้แบบเก่งมากๆ เป็นนักกีฬาวอลเลย์ที่แบบเซียนอะเซียนเลย เราก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันค่ะ แต่ว่าเพิร์ธคิดว่าคนที่ใช้พลังเยอะที่สุดน่าจะเป็นผีในเรื่อง
ใช่คือ
อ๋อ
ลิลลี่
หนูได้รับพลังบวกจากพี่จนหนูไม่เหนื่อยแล้ว
คือลิลลี่เหมือนต้องแบบแต่งเอฟเฟกต์ตลอดแบบแทบจะทั้งวันทุกวันด้วยค่ะ
ทุกวันทุกวันเลยใช่
ใช่ ถ้าเป็นคิวในกองถ่ายคือคนที่จะมาคนแรกคือพี่ลี่ แล้วคนที่กลับหลังสุดก็คือพี่ลี่
ก็จะเป็นลิลลี่
ใช่
ล้างตัวเพราะว่าล้างตัวนานมากเหนียว
ใช่ ทั้งตัวเจ็บมากค่ะมันดึงขนแขนหนูออกไปหมดเลยอะ แบบเขาจะเป็นกาวแว็กอะไรอะ
เนียนเลย
คือจริงๆตอนแรกเพิร์ธเป็นเพราะ หลักๆอะเป็นเพราะพี่คุ้ยค่ะคือที่บอกกันว่า ผลงานของเขาที่ชิ้นใหญ่ที่เพิ่งมีคือธี่หยดอะไรเงี้ยแล้วคือ พี่คุ้ยเนี่ยจะมีคนพูดถึงว่าแบบว่าเป็นผู้กำกับที่ทำงานไวใจดีทำหนังสนุกเพิร์ธก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้ลองเล่นหนังผีแล้วผู้กำกับคือพี่คุ้ยด้วยเราได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่แบบเรายังไม่เคยได้รู้จักกันอะไรเงี้ยเลยเป็นโอกาสที่รู้สึกว่าทำให้เราได้มารู้จักกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันอะมากขึ้นพร้อมกับได้ทำงานกับผู้กำกับที่เราคิดว่าเขาแบบเป็นคนที่เก่งมากๆสำหรับเราค่ะ
ก็หนูว่าก็ต้องฝึกมากกว่าคนอื่นเพราะว่าเราแบบไม่มีประสบการณ์ค่ะก็ดูตัวละครให้ดีๆแบบเข้าใจมันมากกว่าในบทที่เขาให้มาว่าบทมันคือเท่านี้เท่านี้นะแต่เราต้องไปตีความเองว่าชีวิตเบื้องหลังของเขาว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะแล้วก็อยู่กับตัวละครเนี้ยให้เยอะที่สุดค่ะแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็ดูตัวอย่างหนังที่แบบว่าได้ดูแบบว่าเรื่องอื่นๆเพื่อแบบว่าซึมซับให้เราได้เป็น character นี้แบบให้เป็นเราได้อย่างชัดเจนค่ะ
จริงๆ การที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้หรือว่าการก้าวออกมาจากการเล่นละคร comfort zone ของหนูมันก็เป็นสิ่งที่หนูไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ทำอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงแล้วก็ไม่กล้าที่จะหวังมันนะคะพอได้เล่นหนังเรื่องนี้เราก็รู้สึกเล็กๆว่าหรือจริงๆแล้วเราก็อาจจะมีความสามารถไหมนะอะไรอย่างนี้ก็เลย คิดว่าจะพยายามต่อไปค่ะก็ยังไม่รู้ว่าในข้างหน้านี้หรือว่าอนาคตจะมีโอกาสชิ้นใหญ่แบบนี้อีกไหมหรือว่าจะมีคนเห็นนักแสดงตัวเล็กๆแบบหนูอีกไหมแต่ก็ถ้ามีโอกาสหนูก็จะทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าจะพยายามเต็มที่ในสายการนี้มากขึ้นค่ะ
ปรับตัวยากครับการที่ออกจาก comfort zone จากที่เราเล่นแต่ละครจากวง
ยากยากมากยากมากจริงๆค่ะยากมากจนตัวหนูคิดจะยอมแพ้ไปหลายครั้งแล้วก็ถ้าให้หนูเปรียบเทียบชัดเจนเลยคือหนูอยู่ใน comfort zone ของหนูมาตลอดหนูอยู่กับตรงนั้นมาตั้งแต่เด็กหนูเลยรู้สึกสบายใจแล้วเราก็จะชินกับที่ทีมงานแล้วก็การเล่นในรูปแบบนั้นในการ over acting หรือความเป๊ะทุกองศาในการพูดการหันการหายใจคือเราจะมี pattern ของเราแต่พอมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เราเจอกับพี่ๆทีมงานกลุ่มใหม่นักแสดงใหม่ๆที่เราแบบไม่รู้จักเรามาอยู่ในกลุ่มที่เขากว้างขึ้น มันก็เลยทำให้เราต้องปรับเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
คือในเรื่องนี้จะมีกลัวอยู่3อย่างความสูงที่แคบแล้วก็ผีซึ่งสิ่งที่เจอบ่อยสุดก็คือผี
กลัวตัวเอง
ใช่ ใช่กลัวตัวเองซึ่งวิธีการก้าวผ่านก็ไม่มีค่ะก็ลากผู้จัดการไปทุกที่เพราะว่ามันก็อาจจะลดความกลัวได้บ้างเพราะว่าเราจะไม่มองตัวเองในกระจกเราจะมองแต่หน้าพี่ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ คือ รู้สึกว่าต่างไปจากเดิมเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาแต่งแบบ เละมากๆเลย แล้วก็พอมองตัวเองก็ กลัวค่ะ มันเหมือนผีจริง ๆ เลยอะไรเงี้ย รู้สึกแบบพอจำลองภาพตัวเองตอนที่ไม่มีชีวิตอยู่ได้แล้ว ค่ะ
ของหนูวัน fitting เลย พี่ลี่แต่งหน้าอยู่ข้างๆ ตอนนั้นตื่นเต้นก่อนตื่นเต้นได้เจอพี่ลี่ครั้งแรกก็เลยไปกรี๊ดใส่เขาอ้ายแล้วพี่ลี่ก็กรี๊ดอ้ายเหมือนกันตอนนั้นเราพี่ลี่อ้าปากแล้วเขาใส่ฟันอยู่หนูก็แบบ <gasps> อุ้ยแต่ตอนนั้นก็คิดว่าโหมันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้คิดว่าแบบไม่น่าจะเละขนาดนี้ไหมแต่ก็ตกใจนิดนึงเพราะหนูเป็นคนชอบดูหนังผีมากๆแล้วก็ชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็รู้สึกแบบเออเลิศว่ะอะไรอย่างงี้
ไม่คือรู้สึกว่าแต่งจริงเกินนะคะหมายถึงว่าวันแรกที่เจอก็รู้สึกว่ามันจริงแล้วแต่ว่าพอถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหมคะมันจะมีฉากที่แบบจะต้องมีน้ำเลือดน้ำหนองมากขึ้นแต่งมากขึ้นน่ากลัวมากขึ้นหลอนจริงกลัวมาก
สรุปคือที่ก็คือกลัวจริง
อืม หนูใช่ค่ะ <laughs> สมมันเหมือนจริงไหมพี่มันสมจริงปะเพราะว่าหนูกรีดจริง
คือ มันมีบางฉากที่แบบลิลลี่ไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าลิลลี่เขาแบบจะมาอยู่แบบอยู่หน้าเซตด้วยเหมือนกันอยู่หลังๆอะไรเงี้ยบางทีคือเราเห็นเขาตรงๆเราอาจจะมีแบบชินถ้าเราเห็นบ่อยนะแบบว่าเอ้ยลิลลี่แต่งเอฟเฟกต์มาเป็นงี้แต่พอเราแบบแวบๆแล้วแบบหันไปแล้วมันต้องเหมือนหันทวนเหมือนตามจังหวะหนังผีอะหันฮะใครวะอะไรเงี้ยแบบยืนเป็นเงาๆยืนแบบสูงๆแวบๆอะไรเงี้ยอันนั้นหลอนเหมือนกันค่ะ
ตอนกลางคืนน่ากลัวสุด
ตอนกลางคืนน่ากลัวสุด
จริงค่ะ
โอเคครับ ตัวดีเลยนะ
ต่อยเลยค่ะ
ชวนเล่นวอลเลย์ไหม
จะต่อยแม่งเลย
หรอ
ชวนเล่นวอลเลย์
ต่อยมัน
keep character คือวิ่งหนีค่ะวิ่งเลยอยู่ทำไม
ไม่อยู่
สี
หนูวิ่งหนี
หลับตา
ประเด็นเรื่องคือสู้
ในเรื่องถ้าเป็นหนูถ้าเป็นออนนะคะวิ่งเลยค่ะวิ่งคนแรกเลย
ตัว
ในเรื่องเหมือนออ
ไม่อยู่แล้ว
นดูไม่สู้นะคะ
ได้เลิกก็หนี
ไม่อยู่แล้ว
สตางค์ก็หนีหนีทั้งคู่
หนีแน่นอนหนีไหม
เพิร์ธหลับตา
เอาละตา
พี่ลี่อ่ะ
วิ่งค่ะ
พี่วิ่งพี่ลี่ก็วิ่ง
ใช่เอาจะอยู่ทำไมล่ะ
อ่ะหนูต่อยอยู่คนเดียว
ก็เป็นหนังภายใน2 ชั่วโมง
รีบรีบหลับกัน
ก็จะเป็นหนังภายใน2 ชั่วโมงกว่าค่ะ แล้วก็ลงโรงหนัง
ก็จะคิดภาพนั้นเนาะคิดภาพแบบหนังในโรงหรือว่าแบบ
ก็เป็นสื่อชิ้นหนึ่งที่สร้างความบันเทิง
คือรู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบเขาพยายามกระชับมาให้เราดูแล้วเข้าใจได้ภายในเวลาแบบประมาณชั่วโมงนึง2
หลายรูปแบบ
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือถ้าภาพจำเกี่ยวกับเรื่องการแสดงภาพยนตร์น่ะคือเราจะแบบชอบจำว่าภาพยนตร์มันจะมีความแบบ เรียลมากกว่าแบบบทคำพูดจะเป็นบทที่เราฟังแล้วว่าเฮ้ยในชีวิตจริงเราก็พูดประมาณนี้นะหรือว่าแบบการแสดง movement ต่างๆมันรู้สึกว่าเราสามารถเข้าใจตัวละครนั้นๆของเรื่องได้แบบมากกว่าค่ะ
แล้วก็ดูกับเพื่อนค่ะ เสียงค่อนข้างที่จะดีในโรงหนัง ค่ะ
ต้องไปกับเพื่อนรู้สึกว่าดูในโรงแล้วมัน
คนเดียวมันเหงา
ถึงกว่าใช่
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วมันช่วยมากๆเลยค่ะแบบหมายถึงว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่น character นั้นๆที่เราดูแต่ว่าการที่แบบเราดูภาพยนตร์หนึ่งที่มันมีการแสดงแบบหลากหลายจากหลายๆตัวละครหลายๆแบบนักแสดงที่เขาได้แสดงแบบฝีมือในแบบฉบับของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเทคนิคบางอย่างที่แบบแต่ละคนเลือกที่จะใช้ในแบบที่เหมาะกับตัวเองพอมาถึงเนื้องานของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็ลองปรับใช้กับแบบของตัวเองดูคือมันก็เป็นกำลังใจให้เราได้ในการแสดงของเราเหมือนกันค่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยเป็นอาชีพที่เราควรจะ ดูหนังให้เยอะๆดูสื่อให้เยอะๆเพราะว่า คำว่านักแสดงมันเราต้องเล่นได้หลายบทบาทจะเศร้าจะโกรธจะผีจะโหดจะน่ารักจะอ่อนไหวอะไรก็แล้วแต่เราต้องเล่นได้ทุกอย่างต้องเล่นทุกแบบและการที่เรามาดูใน ตัวแบบหรือว่าผลงานที่มีรุ่นพี่มีนักแสดงคนอื่นเขาเล่นไว้เราก็ควรจะศึกษา
มาประยุกต์ใช้
ประยุกต์ใช้ใช่เป็นแบบ
ให้กับเรา
body language เขาหรือแม้กระทั่งการสื่อสารทางสายตาหรือการหายใจหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาเพื่อเอามาปรับใช้กับของเราด้วยใช่
ก็ สำหรับหนูนะคะก็คืออ่ะก็พูดถึงเรื่องความกลัวเลยแล้วก็ความกลัวกับงานค่ะ ก็ตอนแรกอะรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้แต่พอได้ทำปุ๊บอะเรารู้สึกว่า เขาเลือกเราแล้วอะเราอยากทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วก็ พยายามที่จะก้าวข้ามผ่านจุดของตัวเองที่กลัวไปด้วยแล้วก็ไม่อยากทำให้ รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นผลงานของเราอะอันนึงเรารู้สึกว่าเราต้องทำให้มันเต็มที่สุดต่อให้เราจะกลัวก็ตามอันนี้คือสิ่งที่ได้เรียน ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดมีคนติดต่อให้เล่น
ก็รับได้หมดค่ะแต่ขอระบุนิดนึงนะคะว่ามีความสูงอะไรจะได้เตรียมใจก่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้แบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์หน่อยอะไรอย่างงี้เพราะว่าไม่คือเขาก็แจ้งมาก่อนแล้วว่าโอเคมีความสูงนะแต่เขาไม่ได้แจ้งว่าสูงเท่าไหร่ <laughs> โอเคแบบมีโหนสลิงใช่
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์จริงโหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นน่ากลัวน่ากลัวมาก
ก็ไม่คิดว่าจะต้องทำ
คือโหนสลิงเขาก็โอเคมีโหนสลิงแต่ความสูงไม่บอกไปเจอหน้างานปุ๊บโว้
ก็ได้ทำในนี้ค่ะ เอ้ยแต่ของเธอยังบอกไงว่ามีโหนนี่ไม่รู้เลย
ใช่ อันนี้ก็แบบไม่เห็นเลยใช
ใช่ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าจะต้องโหนก็น่าอะไรใหม่
่ กองชอบสะพายค่ะ
ก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว เรายังเป็นแค่นักแสดงตัวเล็กๆอยู่จริงๆใช่ค่ะเรียนรู้ที่จะแบบว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งที่จะอดทนที่จะเรียนรู้ที่จะแบบไม่ปิดกั้นตัวเอง คือโอกาสมันไม่ได้หาได้ง่ายๆอยู่แล้วในแต่ละครั้งก็เลยรู้สึกว่าเราจำเป็นที่จะต้อง เก็บทุกอย่างให้ดีที่สุดและพยายามเต็มที่ที่สุดให้เราไม่ต้องมานึกเสียใจภายหลัง
ๆ ค่ะก็จริงๆก็คิดของหนูเป็นหนังเรื่องแรกเลยก็เลยรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆค่ะแต่ว่านอกเหนือจากแบบการทำงานในเรื่องของที่ทุกคนพูดไปแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของหนังเองอะค่ะที่มันได้ข้อคิดว่าแบบการบูลลี่อะมันสำคัญมากๆจริงๆเพราะว่า ตัวหนูเองอะเคยโดนบูลลี่แต่ว่าไม่คิดว่ามันหนักขนาดนี้เพราะว่าคือพอมาเป็นหนังเรื่องนี้แล้วเป็นผีที่มาบูลลี่คนมันเลยยิ่งคูณความโหดร้ายของการบูลลี่ไปก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากให้การบูลลี่อะมันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของแบบทุกๆคนเพราะว่ามันโหดร้ายมากๆค่ะแล้วมันการพูดคำหนึ่งมันอาจจะทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะแบบทั้งชีวิตเขาพังไปได้เลยค่ะ รู้สึกว่าได้ข้อคิดอะไรเยอะมากนอกจากประสบการณ์ต่างๆในนี้ค่ะ
ของเพิร์ธก็เหมือนที่เพื่อนๆบอกไปค่ะ มันเป็นอะไรใหม่ๆ คือแบบสำหรับเพิร์ธมันมีหลายอย่างที่เพิร์ธรู้สึกว่าคือพี่คุ้ยเขายังคงความลายเส้นว่าต่อให้จะเป็นหนังผีอะค่ะ แต่เขาจะมีจังหวะ action หรือไม่ว่าจะเป็นแบบส่วนช่วยกันระหว่างกล้องภาพหรือว่าอะไรเงี้ยมันทำให้มันไม่ใช่แค่หนังผีที่แค่ผีออกมาแบบหลอกให้เราหลอนนะแต่นอกจากความหลอนมันยังมีความบางซีนที่แทรกความเป็น action หน่อยๆความแบบสนุกที่แบบปนเข้าไปให้มันลงตัวอะไรเงี้ยค่ะ เพิร์ธเลยรู้สึกว่าตอนแรกที่เราอ่านบทแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้ว แต่พอพี่คุ้ยเขาตีความออกมาบวกกับเขาใส่เสน่ห์ในแบบลายเส้นของเขาไปอะค่ะ มันเลยทำให้เพิร์ธว่าเรื่องนี้มันแบบลงตัวมากๆสำหรับเพิร์ธคือแบบเพิร์ธ happy กับการทำงานกองแบบร่วมๆกับเพื่อนๆมากๆ
หนังที่ดูแล้วลุ้นจนตัวเกร็งค่ะ นี่เลยค่ะ <laughs> Attackวิญญาณเลขที่13ค่ะ
ถ
คือหนูจะบอกว่ามันเหูมือนรถไฟเหาะมากเลยนะ
ก ใช่ใช่
มันนั่ง เกร็งจริง
อืม
แน่นอนค่ะ
เอ๊ะ
อ่ะต่อเลยต่อเลย
เคยมา หนังที่ดูแล้วขำจนท้องแข็ง อืมนี่หนังเก่าเลยพี่มากพระโขนง นี่ชอบชอบมากจังหวะเล่นมุก
ทำไม พูดนิดนึงว่ามีมุมไหนที่เราประทับใจพิเศษ
หนูชอบความที่เขาผสมผสานระหว่างหนังผีที่มันเป็นตำนานที่ทุกคนแบบว่าอุ้ยพูดไปใครก็รู้จักแม่นาคแม่นาคแม่นาคใช่ไหมคะเขาทำให้หนังมันออกมามีทั้งจังหวะน่ากลัวและในทางเดียวกันมันกลับเป็นหนังตลกที่ตลกมากจริงๆแล้วก็ คือมันตลกอ่ะมันให้ feel เหมือนกับธี่หยดสองหรือธี่หยดหนึ่งเลยที่มันจะมีจังหวะตลก comedy เข้ามาด้วยแล้วมันเป็นความผสมผสานหนังผีกับ comedy ที่มันทำให้เรารู้สึกแบบเออเราไม่เบื่อเราตื่นเต้นเราทั้งกลัวทั้งตลกไปด้วยใช่
ค่ะ ของหนูก็จะเป็นหนังที่ดูแล้วฮิวใจค่ะสำหรับหนูคิดว่า Lilo and Stitch ค่ะ ใช่เพราะว่า เอาแบบไม่ spoil ไม่คือแบบมันจะเป็นบาง quote เฉยๆที่แบบว่าเรารู้สึกว่า การ์ตูนเรื่องเนี้ย มันสอนเราได้หลายเรื่องแบบอย่างเช่นก็ part ที่ลีโร่ทำตัวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนสตีช คือแบบ บางทีครอบครัวมันก็ไม่ได้ perfect แต่แค่เราไม่ได้ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ฮิวใจมาก
ต้องไปดูตามแหละ
ๆใช่ แล้วก็ฝาก Attack13 ด้วย
กลับมาที่หนังที่ดูแล้วเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมคะ คือของเพิร์ธอาจจะไม่ถึงกับขั้นแบบเปลี่ยนชีวิตแต่ว่าเหมือนเปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างค่ะ คือเรื่อง About Time คือเป็นแบบหนังรักใช่ไหมคะ แต่ว่าในเรื่องอ่ะคือเขาจะเหมือนใช้แบบการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเวลาจังหวะชีวิตจังหวะเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เลยทำให้ตั้งแต่ดูเรื่องนี้จบอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เรา เห็นค่าของเวลาและจังหวะชีวิตมากขึ้น
ครับสุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนฝากหนังเรื่อง Attack13
ก็ฝากด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่อง Attack13 วิญญาณเลขที่ 13 ค่ะ ค่ะ
19 มิถุนายนนี้ที่โรงภาพยนตร์นะคะ
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ